6 อันดับนักวอลเลย์บอลสาวที่สูงที่สุดในโลก อันดับที่ 6 คูบา อัคมาน สำหรับตัวบล็อกแดนกลางบอลเร็วตัวตึงจากทีมชาติตุรกี มีความสูงเป็นอาวุธ โดยเธอมีส่วนสูงที่สูงถึง 200 เซนติเมตร สามารถกระโดดตบได้สูงถึง 320 เซนติเมตรเลยค่ะ และกระโดดบล็อกได้สูงถึง 310 เซนติเมตรกันเลยทีเดียว เรียกได้ว่าเป็นอีกคนที่ครบเครื่องทั้งเกมรับและเกมรุกสุดๆเลยค่ะสำหรับคนนี้ อันดับที่ 5 แอกนิสกา คอร์เนลุก มีส่วนสูงอยู่ที่ 200 เซนติเมตรเท่ากันค่ะ เธอเล่นในตำแหน่งตัวบล็อกแดนกลาง เป็นดาวตบจากทีมชาติโปแลนด์ ทั้งนี้นะคะ สาวคนนี้ยังเคยได้โชว์ฟอร์มดีมากๆ ในนัดที่ทีมชาติโปแลนด์พบกับทีมชาติไทย คือมีการบล็อกที่สุดยอดมากๆเลยค่ะ ถ้าเธอยืนอยู่หน้าตาข่ายแล้วบอลที่ตกมาจากคู่แข่งเนี่ย เรียกได้ว่าผ่านเธอยากมากๆเลยค่ะ แทบไม่ต้องกระโดดบล็อกกันเลยทีเดียว อันดับที่ 4 บาเยลิน มาร์ติเนส ดาวตบผู้ที่มีความโดดเด่นแห่งประเทศโดมินิกัน เจ้าของความสูง 201 เซนติเมตร โดยเธอเล่นในตำแหน่งหัวเสา จึงเป็นตัวหลักในการทำแต้มจนกลายเป็นท็อปสกอร์ของทีมอยู่บ่อยครั้ง ด้วยความสามารถและทักษะในการเล่นของเธอ นอกเหนือจากนี้ยังสามารถกระโดดตบได้สูงถึง 300 อันดับที่ 3 หยวนฉินเย่ เจ้าของความสูง 202 เซนติเมตร ดาวตบสาวจากแดนมังกรประเทศจีนเล่นในตำแหน่งบล็อกกลาง เมื่อล่าสุด เธอเพิ่งคว้าเหรียญทองเอเชียนเกมครั้งล่าสุดไปหมาดๆ และการันตีด้วยความเก่ง จากดีกรีเหรียญทองโอลิมปิก โดยเธอสามารถกระโดดตบได้สูงถึง 325 เซนติเมตร และกระโดดบล็อกได้สูงถึง 315 เซนติเมตรด้วยกันค่ะ อันดับที่ 2 ดาน่า เรดเค ตำแหน่งบล็อกกลางบอลเร็วดาวเด่น มาแรงในแห่งสหรัฐอเมริกา เจ้าของความสูง 203 เซนติเมตร โดยปัจจุบันเล่นให้กับทีมวีโลวอน เลมอนซ่าในลีกอิตาลี โดยดาน่าเธอสามารถกระโดดได้สูงถึง 315 เซนติเมตร และบล็อกได้สูงถึง 308 เซนติเมตรกันเลยทีเดียว อันดับที่ 1 มักดาเลนา สตีเซียก บีหลังตัวตึงเจ้าของความสูง 230 เซนติเมตร เรียกได้ว่าเป็นดาวเด่นแห่งวงการวอลเลย์บอลระดับโลกอย่างเต็มตัวแล้วค่ะ นอกจากเธอจะมีความสูงที่ได้เปรียบคู่แข่งอยู่แล้ว อีกหนึ่งจุดเด่นของเธอนั่นก็คือลูกตบที่หนักมากกันเลยทีเดียว